สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 28 นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็นงานมีดใช้งานอยู่นะคะ และก็มีงานดาบศอกมา 3 เล่มค่ะ มีทั้งเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และก็เป็นเหล็กรางรถไฟด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับงานมีดของเราเนี่ยก็จะเป็นงานมีดตีร้อนนะคะทำมาจากที่ตำบลล่องฟองค่ะ จังหวัดแพร่นั่นเองนะทำมาจากช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้มีมากันทั้งหมด 11 เล่มนะคะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็ add ไลน์ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะสอบถามในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนและเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ มาชมสำหรับงานเล่มที่ 1 กันค่ะ เป็นงานดาบศอกนะคะ ตรงนี้เป็นงานดาบศอกที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะสำหรับงานเล่มนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 1.4 นิ้ว และด้าม 7.9 นิ้วค่ะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา 1,200 บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนั่นเองค่ะ มาต่อสำหรับกับงานเล่มที่ 2 กันค่ะ ยังคงเป็นงานดาบศอกค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันอยู่นะคะสำหรับงานเล่มนี้ค่ะ แบ่งปันสำหรับงานเล่มนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 18.9 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 1.2 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้ค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,200 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้ต้องถือระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่างานมีดของเราหรือว่าจะเป็นงานดาบตรงนี้เนี่ยเปิดคมพร้อมใช้งานชุบคืนคมให้เรียบร้อยทุกขั้นตอนสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มาชมกับงานเล่มที่ 3 กันค่ะ เป็นทรงโบวี่นั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะสำหรับชุดนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ เพราะว่าทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกนั่นเองค่ะ และก็มีความยาวอยู่ที่ 10.9 นิ้วสันหนา 5 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ค่ะ ที่เป็นปลอกคอเหล็กนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไป หรือว่าจะเป็นมีดพกพาได้หมดเลยนะคะ เพราะว่างานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างต้านสนิมได้ดีกว่า และความคมก็จะยาวนานกว่าด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 1.2 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ ตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่พกพาได้ทุกที่เลยนะคะ ก็พร้อมใช้งานให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ของเราแบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้นะคะแบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะบริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับงานมีดหรือว่างานดาบของเราตรงนี้เนี่ยรับประกันงานมีดตลอดการใช้งานนั่นเองค่ะมาต่อกับงานเล่มที่ 6 กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะใบยาวอยู่ที่ 10.4 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 6 นิ้วค่ะงานเล่มที่ 6 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าช้าอดหมดแน่ๆค่ะเพราะว่า1คลิปจะ1เล่มต่อ1คลิปเนี่ยสำหรับคลิปหนึ่งก็จะมีกันเพียงแค่1เล่มเท่านั้นนะคะหรือว่าเล่มไหนที่ผิดไปแล้วต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะมาต่อกับงานเล่มที่ 7 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้เป็นทรงแคมป์นะคะหรือว่าเป็นมีดแคมป์เป็นมีดพกพาเป็นมีดเดินป่าตรงนี้ได้หมดเลยกับงานเล่มที่ 7 ของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ 10.5 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะงานเล่มที่ 7 ตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดพกพาตรงนี้ราคา 700 บาทบริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับงานด้ามบ้องค่ะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆมีดแล่ไหมหรือว่าเป็นมีดครัวได้นะคะแต่เป็นด้ามบ้องนั่นเองค่ะที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรานะคะงานเล่มที่ 8 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2.5 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะเล่มที่ 8 ตรงนี้นะคะก็เป็นมีดใช้งานทั่วไปได้หมดหรือว่าจะเป็นมีดครัวมีดเชฟตรงนี้ได้นะคะหรือว่าจะเป็นมีดซอยได้งานเล่มที่ 8 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะและงานเล่มที่ 9 ของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ 8.5 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2.4 นิ้วและด้าม 4.7 นิ้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นมีดครัวได้มีดแร่ได้นะคะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะเป็นด้ามบ้องนะคะตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 550 บาทค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะและก็ไม่มีลายเส้นด้วยและมาต่อกับงานเล่มที่ 10 กันค่ะก็จะเป็นมีดแร่มีดเชฟมีดครัวตรงนี้ได้หมดเลยค่ะใบยาวอยู่ที่ 7.7 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2.2 นิ้วและด้าม 4.2 นิ้วนั่นเองค่ะแบ่งปันที่ราคา 550 บาทบริการส่งฟรีค่ะสนอกสนใจงานมีดหรือว่างานดาบเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 064-989-2265 นั่นเองค่ะและก็งานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้คือเล่มที่ 11 นั่นเองค่ะที่เป็นงานดาบศอกจากเหล็กรางรถไฟของเรานะคะใบยาวอยู่ที่ 19.1 นิ้วค่ะสันหนา 6 มิลใบกว้าง 1.5 นิ้วและด้าม 7.9 นิ้วนั่นเองค่ะตรงนี้กับงานเล่มที่ 11 ของเราแบ่งปันที่ราคา 1,200 บาทถ้วนนั่นเองค่ะตรงนี้มาครบกันทั้ง 11 เล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ PPFC ทุกท่านค่ะก็อย่าลืมกดติดตามได้กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดตีร้อนจากช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ